เด็กน้อยสมัยนี้ชาตินิยม อืม เขามองเด็กน้อยเมืองนอกว่าที่ฝรั่งเขาบ่จำเป็นต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ฝรั่งเลี้ยงลูก เออโตโตแล้วก็ปล่อยเป็นชีวิตเขานะคะเออ อันนี้คือความคิดถ้าคิดจะใช้คำว่าชาตินิยม เปรียบเทียบกับเด็กประเทศไทย ให้ดูพื้นฐานจริง ให้เอาไปเป็นแบบอย่างให้จริง เพราะเด็กเมืองนอกนะคะพ่อแม่เลี้ยงดูเขาให้เติบโตให้เขามีอนาคตเป็นของเขามีเงินใช้เอง สิบแปด เขาก็เริ่มขยับอยู่อพาร์ตเมนต์นะสิบหก เขาเริ่มฝึกงานเนาะมีเงินเป็นของตัวเองนะเข้มแข็ง สิบแปด ถ้ามีหลักฐานงานยังเรียนอยู่มีเงินพอเขาก็ขยับไปอยู่กับเพื่อนนะเออบางคนเรียนจบไม่อยากออกไป ทำงานแล้วก็ต้องจ่ายพ่อจ่ายแม่ค่าเช่าบ้านมันก็ถูกกว่าที่จะออกไปอยู่ข้างนอกนะคะอันนี้คือจุดปัจจัยหนึ่ง เปรียบเทียบทำไมลูกฝรั่งถึงไม่ไม่ต้องจำเป็นต้องเลี้ยงพ่อแม่เพราะเขามีสวัสดิการเขาทำงานเขามีเงินสะสมไม่ว่าหน้าที่ไหนแม่บ้านทำความสะอาดก็มีเงินเกษียณ นะทุกหน่วยงานก็มีเงินเกษียณเขาก็มีสิ่งสะสมให้กับเขาเออไม่รู้เพียงแค่ว่าสวนฟาร์มนี่มีเงินเกษียณไหมเนาะยายจ๋าเชื่อเลยทุกคนมีถ้าทุกคนเก็บสะสมนะมันเป็นกฎบังคับพื้นฐานขั้นต่ำและพื้นฐานแม็กซิมัมอันนี้คือเอามาอธิบายว่าคุณจะใช้เด็กๆสมัยนี้จะใช้คำว่าชาตินิยมนะเออเปรียบเทียบเหมือนลูกฝรั่ง คุณต้องแข็งแกร่งได้ลูกฝรั่งก่อนนะฮะและทีนี้ย้อนไปถึงคำว่าคนไทยพ่อแม่เราลากหญ้าชาวไร่ชาวสวนอืมทำงานเนาะลูกรักเรียนดีเออเป็นหนี้เป็นสินก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกเติบโตนะลูกมีอนาคตอ่าก็หวังที่จะพึ่งลูก มันก็เป็นแบบนี้มาในประเพณีไทยและเราเป็นลูกนะอ่าในฐานะพ่อแม่ยากจนแถมพ่อแม่สร้างหนี้สร้างสินให้เราเรียน เราก็ต้องมีจิตสำนึกที่ดี นะคิดถึงความลำบากของพ่อแม่อนาคตเรามีวันนี้ นะได้เรียนจนจบได้มีอนาคตหรือได้มีงานที่ดีเนี่ยอ่าก็เพราะสองตายายผู้ที่ผลักดันให้คุณมาทั้งๆที่เขาไม่มีต้นทุนนะแตกต่างกับฝรั่งเขามีต้นทุนเขาอันนี้ทั้งๆเขาไม่มีต้นทุนเขาก็ยังเป็นหนี้เป็นสินเขาก็ยังลากตัวเองจนตัวเองเรียนจบแต่พอมีความรู้สูงส่งกลับไปดูถูกเหยียดหยามพ่อแม่แล้วไม่อยากเลี้ยงดูประกาศเปล่าๆออกลูกออกอะไรมันสวยงามแล้วเหรอเด็กๆสมัยนี้เด็กๆประเทศไทยที่ค่านิยมอ่าอยาก เรียนแบบฝรั่งแต่ไม่เอาทุกข้อทุกกรณีนะฮะเอามุมเดียวอืมแค่นั้นเนี่ยมันใช่แล้วเหรอ รักคนอื่นจนชนิดว่าสละสู้ได้เพื่อคนอื่นแต่ลืมผู้ให้ชีวิตนะเออมาอยู่กรุงเทพบอกว่าเมืองเจริญ แต่การกระทำดูถูกรากเหง้าเขาไม่เรียกว่าเจริญนะลูกหลานทั้งหลายนะคะ อันเนี้ยเด็กบางคนก็ไม่ใช่ทุกคนเนาะ เฮ้ยฟังแล้วก็อืมถ้าเกิดว่าเด็กที่เข้ามาเรียนกรุงเทพแล้ว รับค่านิยมแบบนี้อนาคตประเทศไทยจะเป็นยังไง พ่อแม่ตายใหญ่ ทางต่างแดนจะเป็นยังไงไอ้ทางบ้านนอกเราจะเป็นยังไง นะคะทุกคน ฟังแล้วก็อู้จี๊ดในหัวใจ แล้วก็ผู้ที่ปลุกปั้นและผู้ที่ผลักดันสอนให้เด็กทำอย่างเงี้ย มันถูกต้องแล้วหรอ นะ ไม่เห็นด้วยเลยจริงๆ